มาครับขบวน 417 ฮะวันนี้อ่ะ เช่นเคย
นั่นเขากำลังถ่ายคลิปอยู่นะไปบังกล้องบังกล้อง
เวอร์ไม่เป็นไรจะนั่งรถไฟ FC จะบังกล้องเขาทำหน้าทำตาหน่อยเร็ว ทุกคนอยากออกแล้วจัดให้
กูขอให้ช่องมึงโดนแบน
อย่าพูดอย่างนี้ทุกคน เราไม่เอา จะเอ๋มาแล้ว
อุ้ยสะดุดล้ม
ตกไปรางรถไฟซะ เอาเหอะ
เกิดในของพิมพ์ไม่ชื่อภูผาแล้วใช่ไหม
48 ใช่ไหมนะฮะเลขคุ้นๆ โอเค ชัดเจน
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีโนนสูง
แกจะไปไหน
ดงพอง
ก่อนที่ท่านจะลงจากรถ
แกไปทำไมอ่ะ
ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
ไปเล่นๆแล้วกลับ
เขาเป็นอะไร
และลงจากรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ
รถเที่ยว 5 โมง
แกบ้าเหรอ
คนชอบรถไฟเขาไม่ได้บ้า มี FC หาว่าเราบ้านะฮะ <laughs> อยากรู้ว่ากูพูดอะไรรอชมใน YouTube นะจ๊ะ
กูไม่เล่นอยู่
มาเรามาขึ้นคำที่ดีกว่านะฮะพซข48กสข1016แน่น คันท้าย1048แน่นอนฮะ
ว้าว มาเดินแมนมา
แน่นเลยอ่ะ
ทายเมื่อไหร่
บอกพี่หลังผ่าน
มา
เฮ้ยพี่เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้
อ่ะอยู่ไป
นั่งงั้นนะ นั่งงั้น ไว้ถ่ายอะไรหรือวาย
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่
นั่งไหนก็นั่งเดี๋ยวถ่ายนั่งเลยนั่งเลยไม่ว่า
พิมพ์ไงนาย
ไม่ว่ากันค่อยๆเมื่อ
ไม่ยอมแกมานั่ง ถ่ายชมพู เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ย
รถไฟ
ไปกันรถไฟเด้อ พูดลมเย็น
เสียงเครื่องยนต์คือแบบสุดยอดมาก
ต้องคือบอไปฟังดาว
ฮะ
บอไปฟังดาว
นี่เหรอ ป้ากันเหรอ
ไม่บอไปฟังเป็นสองสามดาวอ่ะ
ไปอยู่ม.4
อ๋อ
เดี๋ยว
ถ่ายดูไอ้ เดี๋ยวไปแบนช่องยูทูบเลยเนี่ย
เย็นไหม เย็นไหม เย็นไหม
อะไรอ่ะ อยากรับอยากรับ อยากรับ จบไปเลยเหรอ เฮ้ยถ่ายไปไหน
เท่มากว่ะ
เลิกถ่ายแล้วคนแออัด ลำบากคนอื่นเลย
มันช่างมัน
ไปนั่งนู่นไปแล้วไม่ถ่ายแล้ว มีใครคนละคู่ ลวงค้าลงมาเช้าลวงโดน นี่มันเขียน
เดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวลงแล้ว ทนหน่อย
เย้ ไปเลยไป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 
มีใจคุณเนี่ย ตรงนี้ตรงกับมอกอน้ำมันไฮดรอลิกพอดีเลยนะฮะ
มึงมาตอนไหนแล้วมึงกลับกับใคร
ฮะ
แล้วมึงกลับกับใคร
รับรถมา5 โมงเย็น ลงไหนมาข่าว
มึงจะทันเหรอ
ทัน
ไอ้ดีมั่งวันมันจะมาไม่ทันนะ มึงจะลงมาขาด
มาข่ายี่ไม่ทันมึงเดินหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่ลงนี่ลงคลองคุณสิ
เออจะลงน้ำคลองเนี่ย
มึงจะพาไปลงคลอง
ใช่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
FC อยากออกกล้องนะฮะ
ไปลงไปลงไปลง
เขาเบียดอยู่เนี่ย
ไปลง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 
พัฒนาการ016นะฮะ
ต่อลงจากขบวนรถเดินทางมาจากแล้วครับ รถก็ช่วยถูกต้องด้วยนะครับที่นี่สถานี
ตอนนี้นายสถานผู้ตรวจจะเปิดให้นะ ตรวจตัวให้หน่อย
ครับผมโอ้โหแน่นอนจริงเลยหนุ่มน้อยโอเคต้อง
<laughs> นั่งบ่อยนั่งบ่อย
อย่างนี้ต้องอย่างนี้
ดงพองอยู่กลางโค้ง
ขบวนรถที่นี้มาออกจากสถานีวัดพองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัดมะค่าป้ายหยุดรถนันทแปดสถานีพนมคามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
15นะฮะ ไปแล้วฮะขบวน 417 ฮะโอเคน่าไม่รู้จะได้ถ่าย บรรยากาศพาชมอาคารเก่าไหมเพราะว่าเซียมสองไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่ฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ